นางเบาเทวดาน่ะยอดเพชรเชืงเทวดายอดเพชรชนีเลนะวันนี้วัน <mumbles> ี้มันหายเอาเนื้อใล้ลเปุ่ยกินบุรุคนตันิจนนนี้นุสบายดีทุกคนสบายดีตัวทั้งเพงเมื่อสาวนีลาเห่าไปหุ่นมาต้นขวดรเอรเลวละผมได้ถ่ายคลิป ตอนนี้กาใสากะกินเขาง่ายแล้วละเมละน้อยถูกมาก่าเพิ่มไปซื้อหญายูบ้านกระซุ่งวันนี้เห่ากะเสิไปซื้อหญ้าทุกคนเลยข้ากับปลาท่านไปจะคืนอยบ้านกระซุ่งมาเคยไปจะเพิ่มปัจจักพัดทางกะไปนำโพละน้อยแน่โพล่าหนอยจะคืนไปทุกคนโพละน้อยนะขี่รถไถไปบัดขามาหลังยันยาเต็มขี่รถไถไปไมืดไปหนอยตะขี่รถจักรนี่ใส่ตุลากะไปนำสบายดีทุกคนวันนี้เอาหญ้า ซื้อยน่ยมามุ่งกระทอมห้าแล้วทุกคนเมื่อนั้นขายมันต้นได้เงินแต่ไปซื้อยน่ยว่าจะซื้อนับมันกับเจ้าทถวบ้านตะโปว์ทุกคนแต่ผัดเหล้าบัไผ่ละเราเปหญ้าไผ่ถ่าย,ายละแต่ไปซื้อที่มันกุ้ยซุ้งนนมันเมร่น้อยกะมาแล้วแต่เชปูนนะเพราะว่ามีเท่าก็แค่นี้เดีวแล้วลกม็มามาอากาศยังต้นนี้นะยังซึ่งอยู่ปุ่นทุกคนซึ่งที่บ้านกุ้ซุงซึ่งอยู่เปื่นพี่น้องฮะ ไปทุกคนไปไปดเดียวโนโอยเขี้ดหอยออกก่อนละเกี่ยวจากไปกับสัตว์ตัวนี้ตอวเลกนละกินเขาง่ายนะว่าสีเห้าไปปัน้นต้นทุกคนเลยแล้วผัดไปซื้อหญ้าแบบน,นี้ไปซื้อหญ้าก่อนมาอะไรแต่งปัน้นก็ลิงก็ไปนับได้ทุกคนเลยโคโนยเคยไปหลายเทธอแล้วจากข้าโน้อยไหนะยังบอกขึ้ไปจากเทธอ กคนมีพี่น้องตะเท่าพี่น้องไม่เท่าละน้อยอยู่บ้าก็ซุ่มเดี๋ยวละน้อยไก่บ่เคยไปนี่เห็นแต่ไม่เท่าเราโอ้ลอยมาเลยทุกคนเอ้ยเฮ้ยพอไปก่อนไปก่อนไปก่อน Nông cổ là có hoàn toàn people มาเขาบ้านกูส่มแล้วทุกนขี่มาได้เลยพกัมางาคอนหน่อยอยู่ตําัหงใมาเออขัมาง่ทาอด้วยทุกคนมาพอด้ยพี่องนี่เตะหญ้านะยูื้นกรเจดาอยู่กะนาเอามาหอด้สาวกาแฟโมสุกินทุกคนเลย เอาไงแม่โมทันเบอร์แม่รอยกะแอนเด็กครับกระเจ้าตามภาษาพี่น้องพบกันทันแล้งยากรบมทันได้ไปเอาได้สาวเต่งเฮ้อเฮเบอรอไว้หุมมูงทุกคนเลยเฮ้อเบอร์นังคนแบบไรบดีเต่งกะโทษแล้วทุกคนเลยมืดจิบ่อญยาเนาะเอายาฉลุ่ม ไปทุกคนเมื่อวันนี้เมื่อเอายาอยู่พูดยานา่ะไปซื้อน้ำกระเจ้าอยู่ทางหน้ำเราคูดงา่ามเลยเราคูดบาดเลยหอดีไหมละเออยุติพีโนาวานาัดนะมาพี่ได้โอนชุ่งเ,นนะเนนยลยนะหอดเหิดนี่ค่ะมาซื้อยาแล้วหอดเลยมีเสียงตูเนี่ยยุหันพอ ខ្លើងន្ត់បានជាក់ខ្លើងខ្លើងន្ត់ន្ត ได้สาวไผ่บ่พอทุกคนเลยแต่ยังไปเอาอยู่บนนึงอีไปซื้ออ,อี่บนนึงอีกระเจ้าไขา่ไผ่สิบห้าพันลมเบิดพอดีเบิดสามเซนเงินไทยก็จะประมาณโบฮอดพันนะทุกคนพอพันหนึ่งกะหกเซนห้าร้อย ประมาณห,ห,ห,ห้ารอย่าไหลไๆลไลไลเอาบุคลากรอีกไหลแด่คนข้าอยู่ท่านเงินขาพยายนะแม่น้อยจ่ายทุกคนอันนี้น้าละน้อยอันฉีไปเฮอไม่เท่าเ่อซื้อมาซื้อผู้แยว ยูดีไม่แห้งหรือเปล่าไม่อ่ะอันนี้นะเธอเม่ซื้อมาซื้อผู้แคลสาวเออซื้อมาซื้อผู้นะโดยขอบใจยูดีไม่แห้งโดยขอบใจหลายหลายเมื่อก่อนแบนี้นะเมื่ก่อนแบบนี้คัมละไปอยูดีไม่แห้งเมื่อก่อนนี้ทุกคน บาริงไอยูเชอร์บันนี้บาริงเต็มและลดกาเดเตอร์ฮันบอบาริงครับไปยู่ในเตอร์ทุกคนไม่อร่อยคิดละไทยหอด่งหน้าแล้วบนันนี้ไปซื้อหญ้ายอยู่หน้าเราทุกคนเลย นี่ก็ค้ำเต้มทุกคนเอ้ยสี่โมงมาหัวหน้ากับเจ้านะบัดมือนะแมยน้อยว่าบดิบมือทั้งเก้าทุกคนเอ้ยลัดมือลัดมือทั้งดงลัดมือเลยนะหัวบา้านละน้อยแต่น้อยกับบุญเคยมาจากเธอทางลัดยังอยู่ทางพุ่นเลย đầu n à, à yi, đây, h เลยกลัดมือพุ่นเลยมือพุ่นบันมันก็ตังจะอยู่ทางปูหญ้ารัดฮอดพอเด้ไก่ตึดบ่คนแต่เฮือนเจ้ามานาเจ้าพี่ก็ยพเดก็เอาเนาะมาเอาอยู่นี่กัดได้าวไข่ทุกคนเจ้าเนาวไข่ตบได้พอเ้ โอ้พี่น้องวันนี้จ้ะนั่นพี่น้องกัเพิ่นกัยมุ่งเพลงเพิ่นเพ่ปั่นเพิ่นจะนันเดปันเพ่อพักข่านี่แหละเฮเฉลยเก่ามาด้จะจะไผ่แล้วพออันนั้นหมง้าหัวยมุงอันนั้นได้ยเด้อมุ่งยุดได้ยีงเด้อกับพี่นากันนั่นอี พิตตี้นานสิบห้าก็มาอุ้ยสก้าเก็ไล่ทั้งหมล้วิตตี้ิตนี้ตัวนี้ตัวนี้พิตตี้ตัวนี้สิบห้าสิบหตัวนานเอาลุกเอาลุกเอาลุกไปเอาไปเอาไปเข่งอาเอเอาฟกฟกมาที่นี่เอาที่ฟกแล้วพูเลยีเออเออ สาวฮ่าไผ่เฮอรเราตืมเฮอรทุกคนเลยแต่พี่เราเฮอาวไผ่เลยเฮอรเราตืมเฮอร์าว่าไผ่ห้าเซนกิบขอบใจหลาย

เมืน่นละดมนไปเอ

เป่งเน่เต่งเถื่อบริซื้อได้ทุกคตเเ้ยนางสาวเฮ้ยซื้อชื้ยเอ่มานังนางหยีเานงหยีไม่เข้ากันข้าวขาวค่ะก็โอมาตะไฮกินนี่เกอบนงเจท้าอยู่แล้วา่งเาโตไปเบิ่งเบิ่งก้อนมันชุกหรือบกชุกนี่นะผ้าอยู่หันเถื่อนบริสุกไปเลย ตูนงเอ,งเอดผมเคยยไ,ได้เรื่อง่ถืนม้วกัหันท้วก็ยอมได้เ่เออกระยาวเลหน่มีปว,นะวได้นเล้บไ,ไบอนยเพื่ละนันกโดนะลนน้ก็เลย่งจันทุกคนจันเมรน้อยซื้อยูบ้านนั่นทางมาแต่สึน้นตน ละร้อยนีเดี๋ยวนี้บอห้าสิา 7, โตับอเมเจ็บเจ็บชิปตัวห้าสิบพันร้อยบาทเจ็ดิปตัวร้อยบาททุกคนในกันไทยกัซื้อี่บอกนะื้อมากโคชน้าละร้อยกันย่างบ้านนี้กินจะเคยในปีนี้จริงจังนะทุกคนข้าวต้ววก้อนบี่ำละ ทางมดเข้าและล้างถยหยมูอใกล้กันนะสาวเกินคนท่านที่ซุกเข้าพักกันเปาดีเอาเบามาเงเคอไปเท่าทุกคน,คนเพิ่งเอาเพิ่นขุดเบาได้1ิโสงโน่อยว่าเึืเอไปเท่าฮานุ่ยมีกระจันท่านในโคลเลยได้ของดีได้ทุกคนวันนี้นะส่งอย่างเลยเบาจุดดี จะชิ้ทับเบิ้งทุกคนเป็นนางแล้วบบเบาดิงไปคูดกับเบาดีเพื่อนั้นค่ะเพราะท่านได้เป็ดอันนี้เชน่าจะเป็ดแลเ่เบากับมันห้าวเรียวนะหาหนุยเอาจะมาทับเบาก่อนแบบนี้ทับไปเลย เป็นนางอยู่บ่เออเป็นนางเลยทุกคนน่างมันนางจุดจีดีงามมาดิทุกคน

Nào lắm nâu tụi mình được ừ, này, nào bột côn ở nó nằm bao cảm thấy như thế này đấy bao thái này rồi wow tình cảm hết Ừ. Đấy xì bao, nào bao nữa ừ. Xoài khao đều là hạt mà là ở con bị tịt เสี e ็บจังมันั็เลยตายตรงนี้ป่นปีนข้าวมเด้อเออโค้ดโค้ดเยอะนึ่งจีกับจับมาเปากับนาวเ่เโค้ได้ทั้งยาได้ทั้งตีไม่รู้ว่า ยัเอาดูบัเจากว่เตม่นี๋ว่ด่นะาเตะยเยดส่ิอนมันบินนี่เลยแวกล้บินมาวิ่มีเพชรได้จิจันนะเพชรมันหองหมูนมันจิดกันแมงวางทุกคนเลยมัน้องหมูและเทวดานะยอดเพชรเชื่อ เัวรายอดเพชรชนีเลยนะหงมัหงแมวอันนี้กอค่อยนะแมงวางกับหงมุนแร้งแรงบ้างหงเสแสร่ขึ้นแบบนี้ว่านะโอนเป็นหงยี่หลาเนื้อเหรอนะ น้ำน tamam. ่าจะปิ้หมอนเดิมนะนี่นี่ตุลาเขามาปิโชยอาบน้ำแล้บ่อาบแล้วบ่น้ำนะวงวาเลยมอเเหรอนี่เราตัแล้นะจับใจได้เอเออมาถ้าแก้มหาถ้าบว่าลเฮยอู เดี๋ยวเิ่งรถไจันเฮาปิดแล้วเลยเซน้ำเกลือไว้ทุกคนเซ่เพื่ออย่างที่นตังที่เขาเจ้าตินเนี่มันเหนีนยวนะเซ,ซ้น้ำเกลือไว้ก้นนางเบาเฮาจามเลยทุกคนติงละ่ะไปชี้ดำๆได้นางเบากะมันเป็นนางแก่แล้วทุกคนเลยถ้านางอ้วนอะชีเหลืองสีเหลืองสีอ้วนก็นี่อันนี้นางเบาแก่ละ ้อยองบนท่านได้คยคูดจะคือขุดเบานะมีแต่เบาลิงคุดเบาดีคุดอันนี้ครับเบาดีคดเอามาคือ มีของปีมีแต่ของป้อมมีของป้อมอะรน้ต้องนำไหมอันต่ำจิจ่นดิฟทุกคนมาต่ำดิฟเนี่ย้วกะอันนี้ในจุกไมโครเคยกินบุตคนต่ำจิจ่นดิฟจิ่านี้กระโดดระบาดกละพานกิต่ำจักจัน เคย <c oughs> คิดบอมพีดองโคโคเลยจะงโบนกับเซฟปูนแบบนี้กับเซบนี่ซื้อถุงหอม อ่ะเราเป็นทางตั้งได้เป็นทางคว้างไปนทาคว้างให้เป็นทางตั้งอือปันทรคดูสรับาตู้นทร์กัน มันหายะตะกขเลยมนมันหายะมันแพงข่าหากะยะหากะบุมี่มันบุยม่มีมี่อยู่ต่อกาได้ตังปิดจีจุฬาจะว่าพอได้บุ้ม่นีุเดอนได้ไปิจีจะคือเห็นยุ่ิงยมันโห คลิปนี้ก็ขอจบไว้สำนี้ขอบใจมากตุ๊กตุต๊ิดามาติดตามตงงนะครับจบแก้วงังใจละหน่อยเถอะแต่พวกก็ไม่คิดนะ